แบบนี้บิวทำได้เดี๋ยวก่อนทำยังไงนะเออปึ๊บแล้วก็เอาไป
อะไรอะไรอะไร
อะไรอะ
คุณเล่นไฮโลเหรอคะ
เดี๋ยว ไม่ใช่เขาเรียกว่าควงแป้ง
โอ้
แป้งทำโรตีคุณไม่คุณจินตนาการแป้งอยู่บนมือปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็กระทะอยู่กระทะกระทะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
หลายคนบอกว่าคือเห็นแล้วอ่ะดูง่ายๆดูง่ายๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บหยิบขึ้นมา
มันจะง่ายนะ
ดูง่ายๆ
แค่ควงแป้งว่ายากแต่เขาจะไปทำโรตีสายไหม สามสิบสาม ล้านเส้นนะโอ้โหได้จริงหรือเปล่าติดตามในแบบนี้บิวทำได้ครับ
เชิญค่ะ
สนับสนุนโดย Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่ Red Your Ultimate Ambition
วันนี้คิดว่าจะรอดไหม
ไม่รู้อะแล้วแต่
ร้อนอ่ะ อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษกระเด็นเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่ เพราะว่าหนึ่ง
ร้อน เออ ยายเวียนหัว พี่อย่าขำสิ
ไม่ต้องตื่นเต้นใจเย็น
ๆฝนตกหนักเลยฟ้าร้องหนักเลย
เอาจริง
มาทำโรตีสายไหมวันแรกฟ้าร้อง วันนี้นะคะแบบนี้บิวทำได้ปิดรถก่อนปิดรถก่อนวันนี้เนี่ยนะคะเรามาอยู่กันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยามาอยุธยาเนี่ยจะนึกถึงอะไรก็จะต้องนึกถึงกุ้งนึกถึงก๋วยเตี๋ยวเรือนึกถึงโบราณสถานใช่ไหมคะแต่ว่าอีกหนึ่งสิ่งที่พลาดไม่ได้ที่ต้องนึกถึงนั่นก็คือโรตีสายไหมนั่นเองจะมาลงมือทำโรตีสายไหมเองนะคะกับเจ้าโรตีสายไหมที่บอกว่าเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยอันนี้เนี่ยเป็นโรตีสายไหมบังเปียหรือเปล่า
ใช่ครับ
อันนี้บังเปียหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเข้าไปคุยด้วยจอดรถก่อนนะ
ครับ
นี่ขี่มาจากกรุงเทพเลยนะ ล้อเล่นยืมของเขาขี่เมื่อกี้ถ้าเกิดว่าไม่มีบังเปียไม่มีโรตีสายไหมในประเทศไทย
ครับ
เป็นเจ้าแรกเลยใช่ไหมคะ บังเปียเป็นคนคิดเลยทำโรตีสายไหมตั้งแต่อายุสิบเอ็ดขวบจนถึงดึง
ทำอยู่
ถึงสิบเจ็ด
ถึงสิบเจ็ดไม่รู้ว่าทำได้ไหมได้ก็
ตอนนี้กี่ขวบแล้ว
เจ็ดสิบหกแล้วครับ
หนูอยากจะแบบว่าทำโรตีสายไหมด้วยตัวเองสอนเลยได้ไหมวันนี้
ได้ครับ
ได้วันนี้คิดว่าจะรอดไหม
ไม่รู้อะแล้วแต่
ต้องรอดสิคะต้องรอด
โรตีสายไหมเจ้าดังเจ้าแรกของเมืองไทยคิดค้นสูตรโดยบังเปียและส่งต่อวิชาโรตีสายไหมให้กับลูกๆเปิดแล้วหลายสาขาโดยเคล็ดที่ไม่ลับของแป้งที่หนานุ่มสายไหมเส้นยาวกลิ่นหอมรสชาติหวานอร่อยขั้นตอนมีอะไรบ้างไปดูข้างในกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกต้องเตรียมส่วนผสมมีแป้งสาลีกับน้ำมันบัวมาผสมกันแล้วก็เคี่ยวสักหนึ่งชั่วโมงจนแป้งมีสีเหลืองนวลขั้นตอนต่อไปนำน้ำตาลทรายผสมน้ำเปล่าเคี่ยวไปสัก สิบห้า นาทีให้มันจับตัวเป็นก้อนเพื่อเอาไปทำเป็นเส้นสายไหมนั่นเองว่าแต่จะผ่านด่านแรกไปได้ต้องอดทนสิ่งนี้ให้ได้ก่อน
ก่อนจะตั้งใจขอเรียนรู้ก่อน
อ่ะได้เริ่มยังไง
ถือให้ได้ทั้งห้าวิ
ไม้ร้อนอ่ะ
<laughs> ก็ทนความร้อนไม่ได้ก็จะทำไม่ได้ครับมันต้องทนความร้อนให้ได้
เริ่มดีขึ้นละ
เหมือนไหม
หืม
แต่ตอนนั้นมัน
หวาน
มันหวานเพราะว่าเรายังไม่ได้มีส่วนผสมแยกเส้นเพิ่มรสชาติความมันไง
โอ้ยร้อน อืมไอตัวนี้เหรอที่จะเป็นแบบเส้นโรตีสายไหมอ่ะอืม
ใช่ตัวนี้เป็นเส้นแต่รสชาติกับผสมตัวแยกเส้นเนี่ยมันจะอืยู่ด้านบนนี้
อ ม ไอเจ้าก้อนเนี้ยมาจากไอตรงเนี้ย
ใช่ครับใช่
คือการเคี่ยวน้ำตาลกับน้ำ
เคี่ยวน้ำตาล ครับผม
เรียบร้อยก็มาเป็นตัวนี้อะ
มันจะเคี่ยวให้จะเสกให้มันเป็นเส้นภายในห้านาที
อ้ายห้านาทีเหรอจริงเหรอ
<laughs> ไม่เกินห้านาที
โมหรือเปล่าห้านาทีจากจากอย่างเงี้ยเดี๋ยวเป็นเส้น
ใช่เดี๋ยวพอเริ่มดึงก็จับเวลาดูได้เลย
การแยกเส้นและให้มีกลิ่นหอมนะคะก็ต้องมีตัวนี้ก็คือเป็นแป้งแล้วก็น้ำมัน
ใช่ครับ ครับ
ผสมกันงั้นก็ไม่มีรสชาติอะไรเลย
ครับมันจะออกมันๆเหมือนถั่วคั่วเราก็มายืดให้มันเข้ากัน
เสร็จแล้วก็ต้องยืด
ใช่ลองดูดิ
ยืด
ได้ไหม
อ่ะ
น้ำหนักมันเยอะหน่อย
หูหนักมาก
ข้อเรายังไม่แข็งเราหัดเลยจะให้เป็นเลยไม่ได้ครับมันต้องใช้กัน
มันหนักมากเลยอ่ะ
ใช่ทำให้เป็นหมื่นม่วงยาง
หูอยากลอง
อ่ะลองดินี่ดูนี้ อย่ากดนะเนี่ยค่อยๆกิ้งไป
อุ้ย โอ้ยร้อนได้
นะ ร้อน ไม่ได้หรอกเพราะว่า
อ้ายร้อน
ให้ลองจับเมื่อกี้ยังอยู่ไม่ได้ถึงห้านาทีเลย
ร้อนร้อน
ใครบอกว่านับเส้นสายไหมไม่ได้ผมไม่เชื่อนับได้แต่แต่ต้องคูณให้เป็นนะ
ฮะ เดี๋ยวทำเส้นสายไหมกองเนี้ย
ขอเครื่องคิดเลขหน่อย
กี่เส้นกี่เส้นกี่เส้น
<laughs> มันต้องใช้การคูณสอง
สองแสนหกหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เส้น
อ่าคูณสอง คูณสองอีก
คูณไปอีกสอง ห้าแสนกว่าแล้วที่บางฟ้ากำลังทำเนี่ยได้ประมาณสักห้าถุงใหญ่
ได้ครับ
ต้องมาดูว่าห้าถุงใหญ่อ่ะมันมีโรตีสายไหมเนี่ยกี่เส้น
ยืนคำนวณว่ามีเส้นสายไหมทั้งหมดกี่เส้น จู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น สงสัยนอนน้อยแดดร้อนจัดไปหน่อย ก็เลยหน้ามืดค่ะ
อยู่ดีๆก็เวียนหัว จะเป็นลมเพราะว่าอากาศมันร้อนใช่ไหมคุณยายเนาะอากาศมันแบบ
ร้อนแล้วอีกอย่างเราไม่ได้กินข้าวมาด้วย
สี่สิบองศา แล้วก็เมื่อกี้ ไปเจอเตานะยายเนาะ
ใช่
ร้อนๆอ่ะ
อากาศร้อนแล้วมาเจอ
มันก็มันก็เกิดขึ้นได้เนาะเป็นลมจะเป็นลมอ่ะ
ได้
เออ ยายเวียนหัว
ได้นั่งพักแป๊บหนึ่งอาการก็ค่อยๆดีขึ้น กลับไปคำนวณเส้นสายไหมกันต่อ ไม่น่าเชื่อ เส้นสายไหมจำนวน สามสิบสาม ล้านเส้น มาจากหนึ่งเส้นกลมๆนี้ สุดยอดไปเลย
โรตีสายไหมสามสิบสามล้านเส้นสงสัยเมื่อกี้ที่บิวเป็นลมไปก็เพราะว่าช็อกนี่แหละมั้ง
ใช่นับไม่ทัน
มันเส้นเล็กมากเล็กยิ่งกว่าผมเนี่ย
ใช่ครับ
คือบิวทันในยุคที่มันจะมีรถ
ใช่ จักรยานปั่น
มันจะมีรถจักรยานปั่น
แล้วมีมีตู้อ่ามีตู้ให้กดหยอดเหรียญ
แล้วก็มีตู้ให้กดอ่ะ คือบังเปียเป็นคนคิดวิธีการที่สำคัญก็คือการทำแป้งก็มีเทคนิคเฉพาะด้วยเหมือนกัน
ใช่ทำแป้ง ใช่มันต้องเหนียวนุ่ม
ไป ต้องเหนียวนุ่มอุ้ยเดือดปุดๆเลยอ่ะกระทะร้อนมากดูดิ
เห็นไหมกระทะร้อน แต่มือเราจะไม่โดนเพราะว่าเราหุ้มแป้งอยู่ขอตามคน <laughs> เล่นดิครับเล่นอย่างนี้ได้มามามือ ขอลูกหนึ่ง
โอ้ยร้อน
นี่นี่ให้มันอยู่อย่างนี้เนี่ยสะบัดนิ้วก้อยหน่อยเดียวนะ วิ ในการเลย
โอ๊ยขอโทษขอโทษขอโทษ
ไม่เป็นไร
โอ้ยเละเทะหมดเลยอ่ะโอ๊ยโอ๊ย
ไม่ต้องตื่นเต้นใจเย็นๆนิ่งๆนี่ทำงี้นะครับ
โอ้แบบ
เล่นให้มันอยู่กับมือให้ได้อย่างนี้ก่อนที่เราจะเอาลงเนี่ยเล่นอยู่กับมือปุ๊บ
ปั๊บโอ้ย
เห็นไหม มันก็จะเป็นอย่างนี้
กะละมังนี่ของหนูเลยแล้วกันนะ
ใช่ เดี๋ยวไม่ถ้าถ้าไม่ยกให้เลยเดี๋ยวได้หลบไปอยู่ตรงนู้น ไปไกลแน่มายังกล้องเลยเนี่ย
โอ้
เอาแล้ว
เห็นไหมบิวมาทำโรตีสายไหมฟ้าร้องเลยจะได้ฝนจะตก
ดูเหมือนไม่ยากนะคะที่บังฟาสลูกชายบังเปียสอนให้บิวลองฝึกเล่นแป้งแต่พอลงมือทำจริงๆไม่ง่ายเลยนะเนี่ย จะได้แป้งแต่ละแผ่นต้องใช้เวลากว่าจะได้บีบแป้งลงบนเตา
บีบแป้งลงเลย
เธอก็ไว้ในเอียงเนี่ยก็จบแล้วเนี่ย
บีบแป้งลงอ่ะลงแล้วก็หมุน
เร็วเร็วเร็ว
นั่นแหละนั่นแหละ
อุ้ย อุ้ยเราเป็นแผ่นได้แล้วบังพอได้ไหมบัง
เราวนแล้วขึ้นเลยน่ะแป้งมันก็จะเล็กแต่เป็นกลมแล้วเราค่อยๆขยายมือแล้วเอาขึ้น
ได้เวลาโชว์ผลงานแผ่นแป้งที่บิวทำเองแล้วรับรองคุณผู้ชมต้องไม่ผิดหวังแน่นอน
ต้องให้บังฟัสนะคะเป็นคนตัดสิน
ก็คือค่อนข้างดีนะสำหรับการหัดทำครั้งแรก
ภูมิใจมากแผ่นแรก
แผ่นแรกครับหลับตาดู
มาที่แผ่นที่สองเออได้อยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่
อุ้ยนี่นี่นี่แผ่นที่สามสวยแต่เล็กๆนะ
แต่ยังไม่รู้จักการขยายมือนิดนึงเพราะเราขาดความชำนาญขาดความคุ้นเคย
แผ่นสุดท้ายเห็นไหมคะภูมิใจมากเลยอุ้ยสวย
เริ่มสมบูรณ์เต็มที่ได้ไหม ถ้า
สวยเนาะถ้าแบบนี้คือขายได้เลย
ขายได้แล้วครับแต่ด้านนี้ยังยังไม่ได้อันนี้พอเริ่มขายได้แล้ว
กินได้ไหมชิมได้ไหมก่อนลา
ชิมได้ครับนี่ลองกินฝีมือของตัวเองนะครับ
เอาแผ่นสวยๆลาไปด้วยกับการกินโรตีสายไหม แบบนี้บิวทำได้นะคะสรุปทำได้นะ
อนิรุธแก้วมณีถ่ายภาพแบบนี้บิวทำได้สวัสดีค่ะ
สุดท้ายก็ได้นะสุดท้ายก็ได้นะลุ้นมากเลยนะแต่แบบโอ๊ยนี่ได้กินแล้วก็ชื่นใจนะเออมีแรงนะคะอากาศร้อนๆนะ
ค่ะ